สวัสดีครับผมอสมนะครับฉลองดังชัยภูมิครับ ถ้าจะถามเรื่องบ้านสว่างพัฒนาครับก็บ้านสว่างพัฒนาก็ตอนแรกๆก็เป็นบ้านแท่นเนาะคุณแม่เนาะ
จ้าเป็นบ้านแท่น
แล้วก็แยกมาอยู่อีกภูมิหนึ่ง
จ้า
ต่อมาก็เกิดการเปลี่ยนแปลงหรือเจริญขึ้น
เป็นสว่างพัฒนา
ครับก็เลยแบ่งเป็นชุมชน เรียกนี้เขาเรียกว่าชุมชนสว่างพัฒนาหมู่ที่11แล้วอีกฝั่งหนึ่งหน้าโรงพยาบาลไปนู้นก็เขาเรียกว่าสว่างสามัคคี เป็นหมู่ที่3เป็นหมู่เดิมของบ้านแท่น ประวัติย่อๆส่วนตัวผมก็รู้อยู่แต่ว่ารู้ไม่ครบเท่าไหร่แต่ว่าก็พอจะเล่าเรื่องให้ลูกหลาน รับรู้นิดนึง ครับที่พูดอยู่นี่ก็คือสว่างพัฒนาหมู่ที่11นะ
แล้วก็เล่าความเป็นมาเลยจ้ะ
ความเป็นมากับที่กำนันตองแล้วเป็นพยาบาลตะกินเป็นหมู่3น้ำมันแทน เป็นกำนันตองเป็นพยาบาลพระแยกหมู่บ้านเป็นหมู่11เพิ่นรู้จักว่าหมู่11มันดีเพิ่นก็เลยเฮ็ดตั้งเป็นหมู่บ้านใหม่ พอบอก
อ่านว่าเป็นหยังคือตั้งชื่อว่าบ้านสว่างพัฒนา
มันดีเพิ่นได้บ้านดีบ้านซื้อนี่มันดีเพิ่นก็เลยตั้งเป็นหมู่สว่าง ตะกินเป็นบ้านหัวสา ต่อมาเพิ่นเลยตั้งเป็นหมู่สว่างบ้านสว่างพัฒนา
มันเป็นมาเลย แต่ก่อนเป็นบ้าน หัวสา อยู่ต่อมาเพิ่นเลยมาแยกชุมชนให้ว่าเป็นบ้านสว่าง สว่างพัฒนาสว่างสามัคคี บ้านสว่าง นี่ เปลี่ยนเป็นสองชุมชนสว่างสามัคคีสว่างพัฒนา